เรื่องย่อละคร ไฟน้ำค้าง ในงานกาล่าการกุศล พลับพลาได้แฉภีมด้วยการปล่อยคลิปเสียงของภีม ที่เขาได้พูดว่าจะถอนหมั้นกับอุษาแล้วมาคบกับเธอ ทำให้อุษานั้นอับอายมาก กระทั่งหนีออกจากงานไป ด้านพีทโกรธแทนอุษาถึงขั้นเข้ามาต่อยภีม จากนั้นภีมได้รู้ข่าวว่าร้านสานฝันสเต็กที่บริษัท พี พี World ติดต่อขอซื้อธุรกิจแฟรนไชส์เปลี่ยนใจไม่ขายหุ้นให้กับบริษัทภีมแล้ว จึงตัดสินใจเดินทางมาเจรจากับเจ้าของร้านด้วยตัวเอง แต่เขากลับพบว่าพลับพลาก็มาติดต่อซื้อหุ้นจากร้านนี้เช่นกัน แต่มาในนามของตัวแทนบริษัทของวีกิจทำให้เขาต้องแข่งขันกับพลับพลาอีกครั้ง ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ